สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน วันนี้นะคะจูนก็จะมาเล่าให้เพื่อนๆฟังถึงประสบการณ์ว่าทำยังไงถึงให้ท้องง่ายท้องเร็วนะคะ จากประสบการณ์ของจูนเองนะคะ เริ่มจากในท้องแรกกันก่อน ท้องแรกเนี่ยต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าก่อนหน้านี้หลังจากที่จูนพยายามที่จะอยากจะมีน้องนะคะ แต่ก็ไม่มีสักที ตอนนั้นเนี่ยสิ่งที่จูนทำก็คือจูนออกกำลังกายนะคะ โดยการวิ่งนะคะ จูนก็วิ่งเยอะมากเลย อย่างเช่นวิ่งสวนเบญจกิติอย่างเงี้ย3รอบ วันละ3รอบถึง5รอบนะคะ รอบนึงก็ 1.8 กิโลนะคะ ก็รวมๆแล้ววันนึงเนี่ยก็วิ่งหนักมากเลยทีเดียวนะคะ ตอนเย็นๆ เพื่อกะว่าอยากจะบูสต์ตัวเองอะไรเงี้ยให้ตัวเองอ่ะมีสุขภาพร่างกายที่ดีอะไรเงี้ยที่พร้อมที่จะมีบุตรแต่มันกลับกลายเป็นว่ามันทำให้ไม่รู้สินะมันไม่ติดมันไม่มีสักทีจูนไม่แน่ใจว่าการวิ่งหนักเกินไปของจูนการออกกำลังกายหนักๆเนี่ยมันจะเป็นปัญหาหรือเปล่าในเรื่องที่จะทำให้ไข่เนี่ยไปเกาะกับมดลูกถ้าสมมุติว่าเรา มีการไข่มีการปฏิสนธิ แล้วมีการเกาะที่มดลูกแล้วถ้าเกิดว่าเราวิ่งหนักอย่างเงี้ยทุกวันน่ะมันจะทำให้สภาพภายในเนี่ยมันไม่พร้อมหรือเปล่าอันนี้จูนไม่รู้นะเพราะว่าจูนสังเกตว่าหลังจากที่จูนเขาเรียกว่าหมดปัญญาแล้วอ่ะคือแบบปลงแล้วอยากใช้ชีวิตแบบสนุกสนุกอ่ะเราคงมีไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเลิกทำอะไรที่มันสุดขีดตอนนั้นก็หยุดวิ่งไปเลยไม่วิ่งออกกำลังกายนิดหน่อยค่ะบ้างแต่ก็ยังมีออกอยู่นะแต่ว่าก็หันกลับมากินคลีนจริงๆก็คือไม่ได้ตั้งใจจะกินเองหรอกเพื่อนๆเขาสั่งอะไรเงี้ยเราก็มีการสั่งอาหารคลีนนะมากินเป็นประจำทุกวันมื้อกลางวันกับมื้อเย็นนะคะปกติจูนไม่ทานมื้อเช้าไงก็ทานกลางวันกับเย็น2มื้อเลยเป็นอาหารคลีนล้วนๆคิดว่าตรงนี้มันจะเขาเรียกว่าบูสต์จากภายในคิดว่ามีส่วนเป็นส่วนสำคัญเลยที่ทำให้เรามีสภาวะภายในที่ค่อนข้างพร้อมในตอนนั้นแล้วจูนก็โหลดแอปจูนลองโหลดแอปอันนี้มาใช้อ่ะชื่อว่า Flow เนี่ยอย่างตอนนี้เขาก็จะบอกว่าจูนท้องได้29วีกับอีก2วันแต่ว่าถ้าสมมุติว่าเป็นปกติเนี่ยเราจะเข้าไปตั้งได้ลองเข้าไปดูนะคะเขาก็จะมี ให้เรากรอกว่าเราอ่ะประจำเดือนมาวันไหนบ้างปกติมากี่วันแล้วเขาก็จะคำนวณวันไข่ตกให้เรานะคะซึ่งมันก็อาจจะมีปัญหาในคนที่ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอเนอะไม่ตรงแต่ว่าค่อนข้างช่วยได้เยอะเลยอย่างจูนสังเกตว่าในครั้งที่จูนท้องติดอะปรากฏว่า ไอ้รอบวันไข่ตกเนี่ยมันตรงกับในแอปนี้คือพอเราดูเช็คย้อนหลังไปเดือนนี้มันตรงก็คือเหมือนกับเราใช้ไปสักพักหนึ่งอะอาจจะสัก 3-4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยรอบมันจะค่อนข้างคำนวณคงที่ขึ้นอันนี้ก็คือเป็นหนึ่งตัวช่วยมันจะมีบอกหลายอย่างนะคะลองเข้าไปเล่นดูแอป Flow เนี่ยนะคะมันก็จะมีบอกเดี๋ยวประจำเดือนมาตึ๊ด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 วันนี้ตกไข่วันนี้อะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นจูนก็ใช้แอปนี้แหละเพื่อเป็นการกะเอาคร่าวๆแต่ค่อนข้างก็ ได้ผลอยู่นะ นี่ก็คือเป็นเบสิกเลยในท้องแรกจูนทำแค่นี้หยุดออกกำลังกายหนักเกินไปทานอาหารคลีนแล้วก็ทำตัวให้สนุกกับชีวิตน่ะสนุกสนานผ่อนคลายไม่เครียดแล้วก็ผ่านมาทำอย่างเงี้ยไปสักประมาณ 3-4 เดือนพอเริ่มกลับมาทำอย่างเงี้ยจูนก็สามารถติดน้องนะคะในท้องแรกส่วนในท้องที่2เนี่ยจูนก็ยังใช้แอปนี้อยู่เหมือนเดิมแต่ที่เปลี่ยนไปนิดนึงก็คือจูน ได้วิตามินตัวหนึ่งจากน้องนะคะน้องที่ออฟฟิศน้องปุ๋ยนะคะให้มาชื่ออะไรนะจริงๆอ่ะตอนนั้นนะไม่ได้กะว่าอันเนี้ยมันจะมีผลกับการท้องหรือไม่ของจูนนะคะเขาให้มาทานมันเป็นนมผึ้งนะคะก็คือนมผึ้งเนี่ยมันจะปกติมันจะมีสารต่อต้านอนุมูลอิสระอยู่แล้วเนอะมันก็จะทำให้เราแก่ช้ารู้สึกว่าหลับง่ายกระชุ่มกระชวยขึ้นในเรื่องของความสวยความงามอะไรเงี้ยก็นมผึ้งก็จะช่วยส่งเสริมในส่วนของผู้หญิงอะไรเงี้ยจูนก็ได้มาทานเพราะว่าเหมือนกับว่าน้องเขากินไม่หมดอะไรเงี้ยเขาก็เลยพี่จูนลองมากินอะไรเงี้ยแล้วก็ปรากฏว่าพอหลังจากกินไปกินแค่ก่อนจูนกินก่อนนอนวันละเม็ดแค่นั้นเลยนะคะแต่พอมารู้ตอนหลังเนี่ยจากที่มาศึกษาดูก็คือคุณหมออะค่ะคุณหมอที่ทำเรื่อง IVF นะคะที่ให้คำปรึกษาจูนในท้องที่3อะเขาก็ให้วิตามินอะไรประมาณที่เป็นพวกต่อต้านอนุมูลอิสระมาให้จูนเขาจัดมาให้จูนกินด้วยนะคะเพื่อเป็นการบำรุงไข่อะไรเงี้ยจูนก็อ๋อ ก็คือการที่เราจะบำรุงไข่ของเราให้สมบูรณ์นอกจากไข่จะสมบูรณ์แล้วเนี่ยเราต้องทำการทานอาหารทานวิตามินที่มันต้านอนุมูลอิสระเพื่อที่จะไม่ให้อนุมูลอิสระนั้นมาทำลายไข่ของเราให้ไข่ของเราเนี่ยสมบูรณ์ที่สุดจูนคิดว่าตรงนี้มันก็เลยน่าจะเกี่ยวข้องกันก็เลยในท้องที่2กับท้องที่3ของจูนเนี่ยจูนก็จะทานตัวนี้ไปด้วย จูนคิดว่าในท้องที่2เนี่ยที่มันติดง่ายก็เพราะนมผึ้งด้วยเหมือนกันนะคะก็คือทานเตรียมตัวพอเราเริ่มที่จะเตรียมตัวแล้วว่าเราจะมีน้องใช่ไหมเราต้องเตรียมไข่ของเราก่อนนะคะไข่ในรอบนั้นๆก็คือสมมุติเราตั้งใจว่าเดือนหน้าเนี่ยเราจะมีน้องแล้วหลังจากที่เริ่มจากประจำเดือนเดือนนี้เราก็เริ่มทานเลยทานไปจนหมดประจำเดือนจนมีการตกไข่ถ้าครั้งนี้ไม่ติดก็ทานต่อไปอีกนะคะถ้าเราทานได้ครบวงรอบทำทุกอย่างได้ครบวงรอบไข่สภาวะของไข่ ที่ตกออกมาในรอบถัดไปเนี่ยมันก็จะสมบูรณ์มากๆเลยอ๋อแล้วอีกอย่างจูนก็ยังกินคลีนเหมือนเดิมนะคะในท้องรอบนี้ไวหมดนะคะทุกท้องเพราะว่าใน2 ปีท้องสี่รอบก็ถือว่าท้องง่ายท้องไวเราใช้วิธีการนี้แต่อันนี้จูนก็จะมีการตอนนี้จูนเข้าฟิตเนสแล้วก็ออกกำลังกายเบาๆนะคะไม่ได้แบบไปวิ่งให้กระเทือนเหมือนตอนก่อนที่จะท้องแรกตอนวิ่งหนักนี่คือท้องไม่ติดเลยให้แข็งแรงแค่ไหนก็ไม่ติดเอาว่าถ้าติดก็คือฟุกมากคือติดมันติดยากก็คือท้องที่2ก็จะเป็นเรา ใช้แอปในการเดาวันตกไข่ด้วย 1. ทานอาหารคลีน อาหารที่มีประโยชน์เพื่อเป็นการบำรุงไข่เรานะคะ 2. แล้วก็ทานนมผึ้งที่มีสารต้านอนุมูลอิสระทำให้ไข่เราเนี่ยสมบูรณ์ พวกอนุมูลอิสระต่างๆ มันจะไม่เข้าไปทำร้ายไข่ของเราเนี่ย ก็จะมีส่วนช่วยให้เราท้องติดง่ายนะคะ ก็มี 3 อย่างนี้ในท้องที่ 2 และในท้องที่ 3 และ 4 จูนเตรียมตัวด้วยตัวนี้ด้วย เพราะตอนนั้นน่ะก็คือเริ่มนอยแล้วว่าทำไมท้องแล้วถึงแท้งใช่ไหม เราก็เอ๊ะหรือไข่เราไม่สมบูรณ์นะ หรืออะไรนะอะไรก็คิดไปต่างๆนานานะคะ เราก็เลยไป search ต่างๆนะคะ เราก็อยากจะทานวิตามินอะไรที่มันบำรุงไข่ด้วยอย่างจริงจังเลยนะคะ นอกจากต้านอนุมูลอิสระหรืออะไรอย่างเงี้ย เหมือนกับอยากให้ต้นทางมันไข่มันมาแบบสมบูรณ์จริงๆอะไรเงี้ย จูนก็เลยทานเป็นตัวนี้ค่ะ เอลิวิทนะคะ ก็คือคุณหมอบอกว่าตัวนี้คือทานแล้วดีดีเลยอะไรเงี้ย ก็เอาไปให้คุณหมอเขาดูด้วยเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ก็จะมี folic acid อยู่ 800 มีธาตุเหล็ก มีไอโอดีน โอ้มีหลายอย่างนี่นะคะ ในนี้เนี่ยมันจะมีทั้งหมด100 แคปซูลนะคะ ทานแค่วันละ1แคปซูลเท่านั้น มันก็ตกแล้วประมาณ 3 เดือนกว่าๆ ก็คือ1กล่องเนี่ยจูนติดน้องและ1คน หนึ่งท้อง เพราะว่าทานพอครบเดือนที่3ปุ๊บก็ติดน้องพอดีนะคะ ในครั้งแรกจูนก็ใช้แค่กล่องเดียว จูนทานอันนี้ แต่ว่าตอนนั้นจูนไม่ได้กินอาหารคลีนและจูนทานอาหารปกติทั่วไปนะคะ อยากกินแล้วก็กิน แต่ว่าก็กินของมีประโยชน์บ้างอะไรอย่างเงี้ย ทำใจให้สบายเหมือนเดิมนะคะ กลับมาไม่ซีเรียส แล้วก็ฟิตเนสบ้างนานนานนานครั้งอาทิตย์ละครั้งอะไรอย่างเงี้ย ก็จะมีตัวนี้เสริมเข้าไป ร่วมกับนมผึ้งร่วมกับอะไรล่ะ ออกกำลังกายเล็กน้อยนะคะ พอให้ร่างกายสดชื่นแค่นั้น แล้วก็พึ่งพาแอปอันนี้เหมือนเดิม แต่ว่าพอมาท้องที่4เนี้ยคือเป็นอะไรที่เริ่มมีบทเรียนมา3ท้องแล้ว เราก็เลยคราวนี้เรามีโอกาสได้หาหมอ หาคุณหมอที่จะเป็นหมอทำกิฟต์นะคะ เขาก็เลยสั่งวิตามินบำรุงมาให้เรานะคะ เพิ่มขึ้นมา ตอนนั้นที่จูนได้มาทานเนี่ย อันนี้คุณหมอให้มาเลยนะ คุณหมอให้มาทานน่ะ ตอนนั้นมี วิตามินตัวนี้วิตามินซีนะคะ อันนี้คุณหมอสั่งมาให้ เขาให้ทานครั้งละ2เม็ดนะคะ วันละ1ครั้งหลังอาหารเช้า อันนี้ไม่แพงเพื่อนๆก็ซื้อมาทานตามได้เลย มันจะมีวิตามิน E อีกตัวหนึ่งที่ต้องทานเหมือนกัน คุณหมอสั่งมาให้แต่อันนั้นจูนทานหมดไปละ ไม่เหลือละ แล้วคุณหมอให้ไป หา Q10 มาทานด้วย จริงๆอ่ะของแบ็กมอร์น่ะมันมี Q10 จูนจำไม่ได้ว่ามันมีกี่อันนะ แต่จูนหาไม่ได้จูนก็เลยได้ Marine Collagen Q10 อันเนี้ยมา เป็น Marine Collagen Q10 นะคะ ตัวเนี้ยคอลลาเจนโปรตีนสกัดจากปลาทะเล พร้อมด้วยสารสกัดเข้มข้นจากเมล็ดองุ่น วิตามิน E และซีลีเนียมมีส่วนช่วยในกระบวนการต่อต้านอนุมูลอิสระนะ เราก็ เลยจับทางได้ว่ามันต้องต้านอนุมูลอิสระแน่ๆเลย อันนี้จะมี 60 แคปซูลนะคะเพื่อนๆ กินอันนี้ด้วย แล้วก็เอเลวิทอันนี้ก็ยังกินอยู่ เราก็ซื้อมาทานเป็นกล่องที่2 แล้วอีกอย่างหนึ่งจูนจะบอกว่าในส่วนของเราเนี่ยเราเตรียมตัวแล้วใช่ไหมแบบนี้ไข่ของเราเนี่ยพร้อมแล้วจากวิตามินต่างๆ ที่เราเตรียมมาเนี้ยก็จะบอกว่าอุปสรรคอีกอย่างก็คือคุณผู้ชาย แต่เนื่องจากว่าผู้ชายเนี่ยเขาจะมีความบางอย่างก็คือถ้าไปเยอะกับเขามากอะไรเงี้ยเขาก็จะแบบไม่ค่อยโอเคอะไรเงี้ยอย่างพี่ต้าอย่างเงี้ยเขาก็เหมือนกับเริ่มถอดใจแล้วในส่วนที่เรากำลังเตรียมตัวอยู่แต่เขาก็แบบถอดใจแล้วเขากลัวว่าเราจะแบบผิดหวังอีกรอบนึงแล้วเวลาขุดมดลูกเนี่ยคือมันเจ็บมันทรมานอะไรเงี้ยเขาสงสารเราไงเขาก็เลยแบบเหมือนไม่มีก็ได้นะจูนอะไรเงี้ยแต่ใจเรายังสู้ไงแล้วทีเนี้ยเราจะทำยังไงให้เขาอะเราจะบำรุงเขาด้วยเนี่ยเราจะทำยังไงให้มันเกิดผลจากประสบการณ์ของจูนก่อนที่จะท้องแรกตอนนั้นพยายามไปฉีดเชื้อใช่ไหมคะสิ่งที่จูนได้รู้มาในตอนนั้นก็คือเราจะบำรุงคุณผู้ชายเนี่ยเขาก็จะให้กินตัวนี้ไบโอตินจริงๆไบโอตินมีหลายยี่ห้อนะตอนนั้นนะจูนไม่ได้กินตัวนี้จูนซื้อของวัตสันเป็นไบโอติน pure ไบโอตินเลยแล้ว1กระปุกอย่างเงี้ยกินคู่กับ zinc อีก1กระปุกตอนนั้นนะให้พี่ต้ากิน2เม็ดต้องเล่าให้ฟังก่อนว่าปกติเนี่ยพี่ต้าเขาเป็นคนที่ฟิตเนสเป็นประจำอยู่แล้วนะคะแทบจะวันละครั้งเลยครั้งละ2ชั่วโมงนะคะถ้ามีงานยุ่งมากถึงจะหยุดแต่ปกติก็คือตกแล้วเนี่ยประมาณ อาทิตย์หนึ่งอ่ะต้องมี 4-6 วันอ่ะที่เขาจะฟิตเนสอ่ะมันก็จะมีส่วนช่วยให้ร่างกายเขาแข็งแรงอสุจิเขาเนี่ยแข็งแรงใช่ไหมแต่เราก็ไม่รู้ว่าแข็งแรงมันยังไงก่อนที่จะฉีดเชื้อเนี่ยเขาก็จะมีการเอาอสุจิของคุณผู้ชายไปตรวจใช่ไหมคะว่าเป็นยังไงบ้างมีเยอะไหมตัวใหญ่ไหมสมบูรณ์ไหมแข็งแรงไหมนะคะและตอนนั้นถ้าจุนจำไม่ผิดเนี่ยจากที่พี่ต้ากินไบโอตินกับซิงค์นะคะคู่กันแล้วไปทำการตรวจเชื้อปรากฏว่าอสุจิของพี่ต้าเนี่ยออกมาแข็งแรงเยอะมากตัวใหญ่มากแล้วก็เยอะมากนี่คือเหมือนปกติเขาถ้าจุนจำไม่ผิดนะบอกว่าอสุจิที่เหมาะสมที่จะเอาไปใช้ในการผสมเนี่ยน่าจะมีไม่ต่ำกว่า20 ล้าน20 ล้านตัวต่อ1มิลลิลิตรใช่ไหมแล้วเหมือนพี่ต้าตรวจมาน่ะมันได้70 ล้านซึ่งคือแบบเยอะเวอร์มากคือแบบมันน่าจะมีผลทั้งเรื่องการออกกำลังกายของพี่ต้าด้วยแล้วก็เรื่องการ เนี่ยที่จูนยัดเยียดให้กินเนี่ยซึ่งเขาก็ไม่ค่อยอยากกินเท่าไหร่หรอกนะต้องคอยจัดให้ก็ประมาณนี้นะคะทีเนี้ยพอในท้องที่4เนี่ยจูนก็เลยนอกจากจัดการของตัวจูนเองแล้วเนี่ยจูนก็เลยจัดการให้กับพี่ต้าด้วยนะคะคราวนี้จูนก็หาว่าจูนจะทำยังไงดีให้ประเคนให้เขากินแบบยอมกินน่ะเพราะว่าเขาเริ่มไม่อยากแล้วไงเริ่มงองแงแล้วไม่อยากมีน้องแล้วตอนนั้นอะไรเงี้ยที่บอกว่าสงสารเราอ่ะจูนก็ไปเจอตัวนี้มาเป็นไบโอติน 10,000 ไมโครกรัม Maximum Strength เป็นรสสตรอเบอรี่นะ อันนี้คือแบบงงมากกินจุนจับกินก่อนนอนนะ คือแบบกินแล้วก็กลืนไปเลย อันเนี้ยลองไปหาดูสำหรับผู้ชายขี้งองแงนะคะ ไม่ต้องกินน้ำไม่ต้องกินอะไรเอาอภิต้ากิน1เม็ดปาเกนให้กินวันละ1เม็ด แต่ซิงค์อะจูนไม่ได้หาให้กินแล้วไง ตอนนั้นกินก็คือยอมกินแต่ตัวเนี้ยก็คือก็ยังดีได้ตัวนี้แล้วก็ทั้งหมดที่ผ่านมาแค่นั้นยังไม่พอนะคะ จากเนี้ยที่จูนก็ยังไม่รู้ว่าไอแอป Flo เนี่ยมันแม่นยำแค่ไหนใช่ไหมจูนก็เลยสั่งนี่ตัวเนี้ยตัว test ไข่ตกอ่ะจูนซื้อมาเยอะเลยจาก Shopee อ่ะซื้อมา 30 หรือ 50 ชิ้นไม่แน่ใจ Shopee หรือ Lazada ก่อนดีกว่านั่นแหละสักอย่างหนึ่งเดี๋ยวจูนอาจจะหาแล้วก็มีลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะคะว่าจูนซื้อที่ไหนเพื่อนๆก็ลองไปหาดูก็ได้มันจะมีร้านที่ขายไม่แพงเพราะว่าจูนไปหาตามบูธตามร้านขายยาอะไรเงี้ยบางทีก็ไม่เจอไงจูนก็เลย search ทางอินเทอร์เน็ตเอาตัวเนี้ยวิธีการใช้ก็คือเหมือนที่ test ว่าท้องหรือไม่ท้องเลยก็คือถ้าเป็นวันไข่ตกเนี่ยมันจะขึ้น2ขีดวิธีการก็คือตื่นเช้าขึ้นมาแล้วก็ฉี่ใส่ตัวนี้ไปเลยเดี๋ยวจูนฉีกให้ดูอันนึงเราก็จับด้านสีเขียวขึ้นมาอ๋อ อันนี้เขาจะมีถ้วยมาให้นะคะเป็นถ้วยเล็กๆเอาไว้ลองฉี่เราแล้วก็ฉี่ใส่ถ้วยฉี่ใส่เสร็จปุ๊บแล้วเราก็จิ้มจิ้มลงไปแล้วมันก็จะค่อยๆขึ้นมานะคะ มันก็จะค่อยๆดูดซึมขึ้นมาเหมือนกับที่เราตรวจการตั้งครรภ์เลยเสร็จแล้วมันจะมี1ขีดหรือมี2ขีดของจูนอะที่จูนเจออะก็คือแค่เป็นขีดบางๆเลยขีดที่2อะเป็นขีดบางๆซึ่งไอ้ขีดบางๆนั้นน่ะก็คือว่าไข่ตกแล้วนะภายใน24ชั่วโมงเราต้องมีการทำกันบ้านกันนะคะของจูนเนี่ยเวลาที่เหมาะสมที่จูนคิดว่าเหมาะกับการที่จะทำน้องเนี่ยคือจะเป็นช่วงก่อนนอนจริงๆตอนเช้าก็ได้นะแต่คือตอนเช้าพอเรา make love กันเสร็จใช่ไหมเราก็ต้องไปทำงานเราต้องออกไปข้างนอกขับรถนู่นนี่ซึ่งสภาวะมันจะไม่ค่อยเหมาะสมกับการที่ไข่มันจะเกาะมันก็คงได้แหละสำหรับบางคนนะเนาะแต่สำหรับจูนก็คือ วันเนี้ยก็คือคิดว่าถ้าจะเป็นถ้าช่วงเย็นเนี่ยถ้าตรวจช่วงเย็นอาจจะเข้มแล้วไงเพราะว่าจูนมาตรวจอีกวันหนึ่งจูนก็ลองตรวจนะกะว่าจะเข้มกว่าอันเดิมปรากฏว่าไอ้ขีดจางๆนะมันหายไปแล้วในอีกวันหนึ่งอะโชคดีที่จูนแบบ ก็คือทำกันบ้านเลยคืนนั้นเลยอะไรเงี้ยทั้งที่ก็ดึกแล้วอ่ะเป็นช่วงตี 2ตี 3แล้วอ่ะแต่ก็คือยังอยู่ใน24ชั่วโมงยังอยู่ในวันเดียวกันเสร็จแล้วก็นอนยาวในช่วงจังหวะที่นอนยาวนะไข่มันกำลังตกพอดีแล้วไปเจอกับอสุจิพอดีฝังตัวพอดีเพื่อนๆลองทำตามนี้ดูนะคะจูนคิดว่าอันเนี้ยน่าจะแม่นยำชัวร์ work ที่สุด work กว่าการที่เราฉีดเร่งไข่อะแล้วแบบไข่ตกออกไข่ตกไหมไข่ไม่ตกอะไรเงี้ยเหมือนตอนที่จูนไปฉีดเชื้อแล้วมันก็ไม่ติดไงเพราะว่าสิ่งที่คุณหมอเดาวันที่คุณหมอนัดคือมันจะตรงกันไหมกับวันที่คุณหมอว่างแล้วเรา กับไข่เราที่มันจะตกคืองงไปหมดสับสนไปหมดแล้วก็ไม่ติดแต่อันนี้ลองทำคิดว่าถ้าพลาดเดือนแรกเดือนที่2เดือนที่3ถ้าคุณยังทำอย่างนี้อยู่มีลุ้นแน่นอนยังไงลองดูนะคะวัดไข่ตกแล้วก็จัดการซะอย่าลืมบำรุงตามที่บอกไปนะคะออกกำลังกายเบาๆทำอารมณ์ให้แจ่มใสอย่าคิดอะไรมากนะคะถ้าเกิดไม่ติดก็เริ่มใหม่แม้เดือนนึงมันจะมีแค่ครั้งเดียวนะคะในเรื่องของวันตกไข่เนี่ยแต่เรามีโอกาสเตรียมตัวอีกเป็น30วันเลยดังนั้นทำให้ดีที่สุดในไข่ครั้งต่อไปให้มันสมบูรณ์ให้เขาสมบูรณ์ที่สุดก่อนที่จะเป็นไข่ตกออกมาเนาะแล้วก็คุณพ่อก็ช่วยด้วยนะคะทำร่างกายให้แข็งแรงลองทานตามที่บอกแล้วก็ออกกำลังกายสำหรับผู้ชายเนี่ยจะช่วยมากเลยเรื่องเกี่ยวกับอสุจิแล้วก็ยิ่งถ้าไม่ทานเหล้าไม่สูบบุหรี่นี่จะยิ่งดีมากๆเลยนะคะยังไงก็ถ้าลดหรืองดได้ก็งดไปก่อนในช่วงที่เราจะมีน้องแต่ของพี่ต้าเนี่ยต้องบอกว่ายังกินอยู่บ้างเบียร์อะไรอย่างเงี้ยอาทิตย์ละแค่ครั้งสองครั้งนะคะครั้งละขวดอะไรอย่างเงี้ยแต่ไม่ได้กินเยอะกินคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยคือไม่ได้ไปกินสังสรรค์กับเพื่อนอย่าทำตัวให้เพลียมากอย่าเครียดนะคะเพราะว่ามันก็จะมีผลแล้วก็นี่ก็คือทั้งหมดนะคะความลับที่ไม่ลับนะคะที่มาเล่าให้ฟังว่าทำยังไงให้ท้องง่ายท้องไวท้องได้ดั่งใจนะคะลองทำดูตามนี้รับรองได้3เดือนถ้าไม่มีปัญหาเกี่ยวกับสุขภาพจริงๆที่ต้องปรึกษาแพทย์จริงๆนะคะลองทำตามนี้ดูก่อนคุณจะได้ไม่ต้องไปเสียเงินในการฉีดเชื้อนะคะเพราะว่าอันนี้คือผลที่ได้มาคือมันคุ้มค่ามากที่ทำนะคะ มันตรงมันได้ดั่งใจเราแน่นอนไม่ต้องผิดหวังไม่ต้องเสียเงินเยอะแยะนะคะถ้าใครงบน้อยไม่ได้คิดว่าจะต้องทำกิฟต์อยู่แล้วไม่ได้มีปัญหาสุขภาพภายในที่มีปัญหากับการตกไข่อสุจิมีปัญหาหรือไข่มีปัญหาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ใช่มีปัญหาในเรื่องพวกนี้ลองทำตามนี้ดูรับรองได้3เดือนอ่ะไม่เกิน6เดือนจนว่าทุกคนจะต้องได้ดั่งใจแน่นอนนะคะยังไงก็ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็ถ้ามีเรื่องดีๆสำเร็จแล้วอะไรเงี้ยมาแชร์ให้จูนคอมเมนต์ให้จูนรับรู้รับทราบนิดนึงนะคะจูนจะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อไปนะคะเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะคะสู้ๆค่ะ
บ๊ายบาย